นั่นน่ะสีดำครับสีดำ สีดำสีดำ โอ้ โอ้ ของหยังมาหนักเถอะบัน หลุดเลยติ บ่นะหนักหนักอยู่พี่น้องหนักหนักอยู่ อู้ อู้ของยังอีก อู้ อู้ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปที่รักทุกทุกท่านนะครับ ที่รักในการตกปลาพี่น้องผมพาพี่พาน้องมาเมื่อนี้ตกปลากดครับพี่น้อง จารย์วูสิสิลองเรือตกนะครับ พี่น้องบ่แม่นว่าสินั่งตกอยู่นี่ดอก ถือโอกาสเปิดคลิปนะครับ พี่น้องผม ถ้าไปลุ้นไปเบิ่งนำกันนะครับ หรือว่า คันน้ำมันแห้งหลายก็สิบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ ถ้านับผลการผลงานไปนำก็ได้ อันนี้ทดสอบเบิ้งนะครับ พี่น้องจักวางจักข้าวหนึ่งจังสีล่องเรือไป แถวแถวน้ำบุ้งน้ำหยังไปนะครับ พี่น้อง หาสิทธิ์ไปเรื่อยนะครับ พี่น้องแบบว่าย่อนลงจอดเรือปลายอุ้มแล้วก็ย่อนลงนะครับ เอา ลุ้นกันเบิ้งนะครับ พี่น้องว่ามันสิมีปลากดถือกบัวนะครับ น้ำพึ่งลดนะครับ พี่น้องผม น้ำพึ่งลดลง แต่ว่ากับบ่ฮู้ว่ามันสิกินหรือบ่กินดอก เอา ถ้าไปเบิ้งไปลุ้นไปลุยนำกันครับพี่น้องผมไป เอาพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับพี่น้องผมไปลุยกันเลยนะครับ สิกู้เบ็ดม้วนนี่ขึ้นแล้วก็สิล่องเรือไปเลยนะครับพี่น้องผม อยู่นี่มันสิสวยก่อนพี่น้องเมื่อเช้านี่กลัวสิยามหยังแล้วโอ้ยเกือบสวยนะครับกินข้าวเกือบสี่โมงเช้า วันนี้สิ ไปพี่น้องไปลุยกันครับพี่น้องผมขออนุญาตเก็บเบ็ดครับ พี่น้องผม ตั้งกล้องฮอดบ่ทันแล้วซ้ำว่าหั่น เตรียมลงไปถึกเลยนะครับพี่น้องโอ้ยแน่นอนอีหลี ถึกหลังหนึ่งแล้วก็หลุดหลังหนึ่งครับพี่น้องผม โอ้แน่นอนแน่นอนมาตรฐานเลย ตอน เปิดคลิปที่แรกคือว่าสวยหรูป่านนี้ เสียบเหยื่อกันพี่น้อง เหยื่อก็เอาเอายากนะจานวูใส่กระปุกใหญ่โพด จกเข้าไปก็มันสิถือแขนเจ้าของ <laughs> โอ้ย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  น้ำแห้งครับพี่น้องผม นี่ครับ วิธีการพันเหยื่อของจานวู ดวงเบ็ดเฮาสองดวงนะครับพี่น้องมันสิอยู่ ดวงเทิงดวงใต้ เวลาน้ำพัดเหยื่อสิหลุดลงมาอยู่ดวงเทิง ลองมาอีกจักปึ๊ดดู เฮาอยู่อยู่แต่ละจุดนี่สิบ่อยู่ดนนะครับพี่น้อง เพราะว่าหยังติมันร้อน อยู่กลางแดดนะครับ อืมอืม อืม อืม มันแม่นปลาหรือมันแม่นน้ำล่ะพี่น้อง หลังสีส้มนี่ครับ อุ้ยอุ้ย โอ้ย สงสัยโดนตัวครับพี่น้อง แบตเตือนแล้วพี่น้อง ถ่ายบ่ทันได้พอห้านาทีอยู่ เหลือแบตอยู่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ยถ้าไปเบิ่งบัดเก็บผลงานนะครับตอนนี้ได้มาแล้ว ตัวสองตัว ถ้าไปเบิ่งตอน ขึ้นฝั่งนะครับ สิไปนับแต้มสู่พี่สู่น้องเบิ่งเอาดอกพี่น้องผม อันนี้ก็นั่นน่ะสีดำครับสีดำ สีดำสีดำ โอ้ โอ้ ของหยังมาหนักเถอะบัด หลุดเลยติ บ่นะหนักๆอยู่พี่น้องหนักๆอยู่ อู้ อู้ของยังอีก อู้ อู้เป็นแต้มครับพี่น้องผม เป็นแต้ม โอ้ย เอาได้เห็นอยู่ดอกตัวนึงพี่น้อง ได้งัดเต็มที่อยู่ เสียดายพี่น้องเอ้ยแบตเบิดครับ แบตโทรศัพท์เบิดเอาปรากฏตัวสวยๆงามๆนะครับพี่น้องผม น่าเสียดายน่าเสียดาย เอาพี่น้องเรียบร้อยนะครับสำหรับ วิถีชีวิตหาอยากหากิน <laughs> พี่น้องผม แล้วแรงครับนี่ปลาเบ็ดติดครับพี่น้องได้ได้สี่ตัวครับ อันนี้มันปลาเบ็ดเพียกดอกพี่น้องเอ้ย กันว่ามีเบ็ดเพียกกันว่าแล้วแรงครับเอาถือว่าประสบผลสำเร็จนิดหน่อยครับมื้อนี้ เอาบ่มีหยังไรครับฝากพี่ตัวน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะจังพบจังพอกันไหมครับพี่น้องผม มีความสุขความเจริญกันสุขสุขคนครับอายุมั่นขวัญยืนสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องผม